ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา รีสอร์ทสยอง เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ เออคือต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องเนี้ย ผ่านมาประมาณยี่สิบปีแล้วอะค่ะ
โอ้ครับ
ก็คือรีสอร์ทอันเนี้ย คือจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วกันนะคะ คงมันบอกชื่อไม่ได้
อ่าได้ครับ
ก็คือว่า แนทเนี่ยก็คือ ไปเที่ยวกับเพื่อน สถานที่แห่งหนึ่งแล้วคราวเนี้ย แล้วก็เที่ยวกันเพลินนะคะ
ครับ
เที่ยวกันเพลินจนถึงบ่ายสามบ่ายสี่คราวเนี้ย
อืม
เราอะกำลังนึกว่าที่หาที่พักที่ไหน คราวนี้เราก็ไปหาที่พักทุกที่ค่ะเต็มหมด
อืม ครับ
จนประมาณหกโมงเราไปเจอ บ้านพักแห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราก็เอ๊ะ ทำไมตรงนี้เราไม่เคยเห็นทั้งที่เราผ่านไปแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ คือผ่านไปแล้วเนี่ย แล้วอยู่วนมาอีกรอบหนึ่งเอาเจอก็เลยเข้าไปสอบถามค่ะว่ามีที่พักเหลือไหม
เออ
ค่ะ แล้วเนี้ยเขาบอกว่า เต็ม แล้วพอสักพักนึงเขาบอกเขาบอกว่าจะขอเช็คดูใหม่ค่ะ
ครับ
เขาบอกขอเช็คดูใหม่แล้วนี้เขาจะบอกอ๋อเหลืออีกห้องหนึ่งค่ะ
อ้าวหมายถึงว่าตอนแรกที่เราไปถามเนี่ยคือว่าเต็มเลยแต่สักพักนึงพอจะก้าวออกมาเขาบอกว่าขอเช็คอีกรอบนึงปรากฏว่าเหลืออีกหนึ่งห้อง
เต็มเลยค่ะ ก็เหลืออีกห้องหนึ่งค่ะ
ใช่ไหม โอ้ยเข้าเข้าเข้า
เข้าสเต็ปค่ะ
เข้าสเต็ปเลยอ้าว
ใช่ค่ะ อ่าคราวนี้นายก็ไม่ได้คิดอะไร ก็บอกเอานั้นเอาห้องหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วเนี้ย ตอนที่เขาอะ พาขึ้นไปค่ะ
คุณแนทแป๊บนึงคุณแนทเปิดเปิดโฟนป่ะฮะ
เขาพา เปล่าค่ะ
แนบหูนะเออมันเสียงก้องๆนะครับโอเคต่อฮะ
อ๋อมันเสียงไออยู่ในบ้านมันจะทุ้มหน่อยเพราะว่าข้างนอกมันจะฝนตกดังมาก
อ่าอ่าครับ อ่าครับ
ฟ้ามันร้องอะค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วคราวเนี้ยพนักงานเขาก็พา ขึ้นไปแต่เนี้ยเขาไม่ได้พาขึ้นห้องค่ะ เขาพามาตรงชั้นบันไดพัก แล้วเขาบอกว่าหมายเลขห้องนี้นะครับ
อืม ครับ
อ่า แล้วก็ให้เดินขึ้นไปเองคนเดียว
อืม
ใช่ค่ะ ไม่พาขึ้นไปค่ะ ให้ไปเอง
เดินไปเอง
เดินขึ้นไปเอง
อ่า
เออเขาบอกทางว่าอ่าพอขึ้นบันไดปุ๊บเลี้ยวขวา อ่าแล้วก็เลี้ยวขวาก็เปิดห้องนะคะ ห้องเนี่ย
อืม
พอนั้นถึงหน้าประตูเนี่ย มันรู้สึกว่ามันแปลกๆใช่ค่ะ
ครับ
เพราะคือหมายเลขห้องเนี่ย
อืม
มันหมายเลขห้องหกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง ครับ
ใช่ค่ะ แต่เอ๊ะพอเราพอเราจะบิดรูปบิดเนี่ยค่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันแปลกๆมันเย็นแปลกๆมันก็เลยเปิดเข้าไปอ่ะตอนแรกเปิดเข้าไปอ่ะมันมีเหม็นกลิ่นอับนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ อืม ครับ
อ่าแล้วเราก็เปิดไฟเปิดอะไรคราวเนี้ย
อืม
คราวเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือว่าพอเปิดเข้าห้องน้ำต้องบอกกันนะห้องอ่ะมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
อา ครับ
แล้วห้องน้ำมันจะอยู่ซ้ายมือ
อืม
และเดินตรงไปหน่อยจะเป็นเตียงค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเป็นเตียงคราวนี้นายก็กระเป๋าก็วางไว้วางไว้เสร็จนายรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมห้องนี้มันแปลกๆมันมีความรู้สึกว่ามันมันปนเศร้าปน
อา มันทึม ๆครึ้ม
ใช่ค่ะมันคึมๆมาก
ๆเหงาๆอ้อ
ทั้งๆที่ว่าบรรยากาศห้องดีไหมสมัยนั้นก็คือก็ถือว่าโออยู่อะค่ะ
ๆ ครับ
เพราะที่พักมันก็ไม่แพง
อืม
ใช่ค่ะคราวนี้แล้วก็อ่ะสำรวจของเสร็จปุ๊บก็เลยออกจากห้องก็คือไปหาข้าวทานเสร็จกลับมาประมาณเกือบสองทุ่มค่ะพอกลับมาเกือบสองทุ่มเนี่ยคราวเนี้ยทำไมบ้านพักอันเนี้ยทำไมมันแบบมันแปลกๆอะค่ะ
ครับ อืม
มันบอกไม่ถูกคือแบบมันเงียบเงียบแบบเหมือนไม่มีใครอยู่อะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะมันมันเงียบเกินไปใช่
หมายถึงทั้ง resort ใช่ไหม ถึง ที่ resort ที่นี่มันเงียบหมดเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เงียบหมดเลยค่ะ
ครับ
แค่สองทุ่มเองนะคะอ่าแล้วก็คิดว่าสงสัยคนแบบเขาเหนื่อยเขาคงพักกันละมั้งเออไม่ได้สนใจก็ไขประตูเข้าห้องค่ะ
เออๆ ครับ
คราวเนี้ยแล้วก็พอไขประตูเปิดปุ๊บเอาคีย์การ์ดนะคะเสียบไว้ไฟมันก็จะติดพึบใช่ไหมคะ
อา ๆ
คราวเนี้ยก่อนที่นายจะเสียบคีย์การ์ดเนี่ยนายรู้สึกว่าห้องอ่ะมันเย็น
อืม
ตอนที่เรายังไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมคะ
อา ใช่ เพราะต้องเสียบ
มันเย็นแบบเย็นเยือก
เออ
ใช่ค่ะมันเย็นแบบโอ้โหหนาวเข้ากระดูกเลยอะค่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยอ่ะเราไม่สนใจอ่ะคิดว่าข้างนอกพอข้างนอกเนี่ยฝนมันก็ครึมๆมืดๆมาเหมือนกันค่ะแล้วคิดว่าเออมันคงแบบเย็นจากข้างนอกอ่ะไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เตรียมเสื้อผ้าเข้าห้องอาบน้ำจังหวะที่อาบน้ำเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
จะรู้สึกได้เลยว่าอ่างเนี่ยมันไม่น่าอาบ
เออ
ทั้งๆที่อ่างเขาสะอาดนะคะแต่นั้นมีความรู้สึกว่ามันดูอึดอัดมันเหมือนมันหายใจไม่ออก
อืม ครับ
ใช่ค่ะคราวนี้ตอนแรกคิดว่าคิดไปเอง
อืม
คราวนี้อ่าเราก็ไม่ได้สนใจเราก็รีบอาบน้ำเสร็จปุ๊บ ออกจากห้อง
อืม
จังหวะที่ออกจากห้องเนี่ยค่ะ
ครับ
หางตาเนี่ย เหลือบไปเห็นมุม ตรงข้างทีวี
อา
เหมือนเห็นเงา
เงา
รูปร่างผู้หญิง
โอ๊ย
แล้วก็เอ๊ะตาฝาดหรือเปล่าก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
เออ
คราวนี้แล้วก็เปิดโทรทัศน์ เปิดไฟ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะ นายเป็นคนที่แบบขี้กลัวกลัวผีมาก
ครับ
กลัวแบบขึ้นสมอง
เออ เปิดให้มันสว่างไว้ก่อน
ตอนเนี้ย พอเราเปิดไฟเปิดโทรทัศน์เสร็จแล้วเราก็
เออ
กำลังจะเคลิ้มหลับอะค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียง ร้องไห้ เสียงสะอื้นมากเสียงแบบ
อืม
น่ากลัวค่ะเสียงแบบ เหมือนแทบจะขาดใจอะค่ะเสียงที่เขาร้องมาเนี่ย
ร้องดังอยู่ในห้องอะเหรอ?
ตอนแรกนะก็สะดุ้งอ้าวพอเราเปิดทีวีใช่ไหมคะ
เออ เออ ๆ
อ้าวปรากฏว่า ไม่มีเสียง เสียงจากโทรทัศน์เนี่ยกลับกลายเป็น รายการตลก
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบหนังผีหรืออะไร
อืม
เอ้าหรือว่าเราหูฝาดอ่ะเราก็ไม่สนใจแล้วก็เออเปิดทีวีทิ้งไว้แล้วแล้วก็ หลับต่อ
ครับ
ตรงเนี้ย ข้างหูอะค่ะ นั่นน่ะได้ยินเสียง เสียงผู้หญิงยืนร้องไห้
ครับ
เขา ร้องไห้เลยค่ะตอนแรกนายก็ไม่คิดว่าเป็นใคร แล้วก็ร้องไห้เอ๊ะเสียงทีวีหรือเปล่า ความที่เราเพลียใจแหละค่ะพี่เป้
ครับ
ทางแล้วก็ค่อยลืมตานะคะ ลืมตาปรากฏว่าเห็นเงาดำๆรูปร่างผู้หญิง
อืม ๆ
ผมยาวค่ะ ยืนร้องไห้อยู่ ตอนแรกคิดว่าเราตาฝาดอ่ะ แต่พอเราขยี้ตาอ่ะไม่เห็นใคร แล้วก็เอ๊ะสงสัยเราตาฝาดจริงๆแหละ ไม่ไม่สนใจแล้วก็หลับต่อ
ครับ
ตอนนี้แหละค่ะไอ้ครั้งหลับที่ครั้งที่สามเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว
เออ
จังหวะที่แนทกำลังเคลิ้มหลับรอบที่สามเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าเหมือนมีคนอ่ะกระตุกผ้าค่ะกระตุกผ้าห่มเราตรงปลายเท้า
อา
คือกระชากแบบตอนแรกกระตุกนะปึ๊บปึ๊บ อ่า
ครับ
พอเราเป็นแบบว่า ไม่สนใจเราก็หลับต่อ คราวนี้ กระชากเลยค่ะกระชากผ้าห่มเราเนี่ย
อืม
หลุดออกจากตัวเลยค่ะหล่นลงเตียงเลย
ครับ
แล้วก็สะดุ้ง แล้วคราวนี้ก็มองไปอ้าวทำไมผ้าห่มเราอยู่ตรงปลายเตียง มันหล่นลงไปแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้ฝัน
อา
แสดงว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ
อ่ะคราวนี้นะก็รู้แล้วว่าห้องที่ผิดปกติ พอตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าผิดปกติแต่เราก็ไม่คิดว่า มันจะมีอะไรเพราะว่าที่พักเขาเนี่ยค่ะคือแบบว่ามันดูใหม่มาก
อืม
ใหม่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบสิ่งลี้ลับอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
ทีนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะค่ะ เราเนี่ยก็หยิบผ้าห่มขึ้นมา แล้วเราก็อ่ะมันนอนไม่หลับแล้วแล้วก็ดูทีวีไป คราวนี้ค่ะจังหวะที่ดูทีวี ห้องน้ำอ่ะเราจะเปิดไฟไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
ปรากฏว่าเราได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหล เราก็เอ๊ะเราก็ว่าเราปิดน้ำดีก๊อกน้ำดีแล้วนะ
อืม
อ่ะเราก็เดินไปชะโงกดู เอ้าอ่างเราไม่ได้ใช้นี่ทำไม ไม่มีน้ำไหลตรงอ่าง
ครับ
อ่าแล้วเราก็ไปปิดปิดเสร็จปุ๊บเราก็เดินมาที่นอน ขึ้นเตียงปุ๊บเราก็นอนดูโทรทัศน์ต่อไป คราวนี้จังหวะแน็กกำลังเคลิ้มหลับอีก ก็ได้ยินเสียง ผู้หญิงร้องไห้
อืม
ร้องแบบจากเบานะคะ
ครับ
สะอื้นค่อยๆดังดังดัง จนเหมือนกับว่าเขาโมโหค่ะเหมือนกับว่าทำทุกวิถีทางคุณก็แบบ
อา
ไม่ไม่หือไม่อือ
อืม
คราวนี้ พอนะจะเคลิ้มหลับกำลังจะหลับ
ครับ
กระชากผ้าห่มอีกค่ะตอนนี้กระชากอย่างแรงเลย
อืม
ตอนนี้ นายก็เลยโมโห
ครับ
ก็เลยบอกว่า
อืม
เป็นอะไร
อา
ทำไมต้องมากระชากอ่า
เออ
นายพูดทุกคนหมดแต่ว่า ในห้องคือว่างเปล่านะคะ
ครับ พูดคนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะว่างเปล่าเสร็จปุ๊บ
พูดลอยๆ เออ
แล้วคราวนี้ นายก็หลับต่อ
อืม
คราวนี้เข้ามาในความฝันค่ะ
ครับ
คราวนี้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในความฝัน แล้วก็บอกแล้วก็ร้องไห้ ต้องถามว่าคุณเป็นใคร
อืม
คุณมาร้องไห้เนี่ยคุณต้องการอะไร
ครับ
ก็ร้องไห้สักพักจากเสียงร้องไห้เนี่ยกลายเป็นเสียงโมโหเกรี้ยวกราด
อา
พอนี้นะก็เลยบอกว่า คุณคุณต้องการอะไรคุณก็พูดสิไม่ใช่คุณร้องไห้ฉันไม่รู้เรื่อง ในความฝันนะคะที่นัทพูดโต้ตอบกับเขาไป
ครับ
แล้วเขาอะก็ให้นัทย้อนไปเห็นภาพ
อืม
ภาพภาพหนึ่งเขาพาไป เหมือน
อืม
ไอ้ห้องนอนนะคะ
ครับ
เราก็เอ๊ะทำไมห้องที่เขาพาไปมันคุ้นตาจัง
อา
เขาก็พาไปที่ ห้องน้ำให้เห็นเหตุการณ์ เขาเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย เขาเห็นภาพย้อนมา คือเขากำลังทะเลาะกับผู้ชายคนคนหนึ่ง
ครับ
แล้วคราวเนี้ยความหึงหวงอะค่ะ ผู้ชายอะก็คือว่าอารมณ์โทสะ
อืม
ตบผู้หญิงไปหนึ่งทีอ่า
ครับ ครับ
ผู้หญิงก็ลุกขึ้นสู้ก็เถียงกันใหญ่คราวเนี้ยยังไงก็ไม่ทราบค่ะผู้ชายโมโห
อา
เขาหยิบปืนนะคะ
โอ้
ยิงปั้ง
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นคือสลบคาที่ค่ะ
อืม
ตอนเนี้ยผู้ชายอ่ะเขาก็ลากศพแฟนเขาสาวคนเนี้ยไปที่ห้องน้ำไปที่อ่างแล้วเขาก็ทำเหมือนแบบว่าเป็นฆาตกรรมอะค่ะเขาก็เปิดน้ำแล้วก็เอามีดอะกรีดข้อมือผู้หญิงทำให้เหมือนเขาฆ่าตัวตาย
ครับ อืม อ๋อ อ๋อ
ตอนเนี้ย
จัดฉาก
ไอ้ปืนที่เขายิงอะมันอยู่ตรงตรงข้างศีรษะเขาใช่ไหมคะผมแล้วผู้หญิงเขาผมยาวเขาก็บัง
เออ ครับ
ตอนเนี้ยพอผู้ชายเขาอำพรางศพเสร็จปุ๊บเขาก็ออกจากห้องไป
ครับ
จนผ่านมาแล้วเที่ยงตอนเที่ยง
อืม
เขาก็เอ๊ะพนักงานก็ทำไมยังไม่เห็นเช็คเอาท์ออกห้องหมายเลขนี้คราวเนี้ยเขาก็รออ่ะลูกค้าอาจจะยังไม่อยู่อาจจะยังไม่กลับมาจนถึงสี่โมงเย็นเขาก็ยังไม่มาเช็คเอาท์ออกอันนี้จะเจ้าหน้าที่อะค่ะโทรศัพท์ก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงคนรับ
ครับ อืม
เขาก็ขึ้นมาก็ไขประตูเข้าไป
ครับ
เขาก็มองอ๋อแอร์ก็ยังเปิดอยู่ตอนเนี้ยเขาก็เปิดประตูห้องน้ำปรากฏว่าเห็นผู้หญิงอะค่ะ
อืม
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องอ่างอาบน้ำ
อา
เขาก็โทรแจ้งหน่วยกู้ภัยคราวนี้พอหน่วยกู้ภัยมาเนี่ยเขาก็ตรวจสอบถามว่าเหตุผู้นี้ผู้หญิงคนนี้มากับใครมาเวลาไหนกี่โมงวันไหน
ครับ
พนักงานเขาก็ตอบไปตามระเบียบอะค่ะ
อืม
คราวนี้ภาพภาพเนี้ยที่ผู้หญิงให้นัทเห็นเนี่ยแล้วก็ชะงักไปแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าช่วยด้วย
อืม
ช่วยด้วยในความฝันนะคะเขาพูดอย่างนี้เขาไม่ได้รับความยุติธรรม
ครับ
แล้วก็บอกอ้าวแล้วทำไมคุณไม่ได้บอกญาติพี่น้องคุณพ่อแม่คุณเขาก็บอกว่าเขาไปไหนไม่ได้เขาติดอยู่ที่นั่น
อืม
อ่าตอนนี้นะก็สะดุ้งตื่น
ครับ
ตอนตีสามแล้วก็เอ้าเราฝันอะไรจุดตะฝันอะไรแบบน่ากลัวสยองอย่างนี้อ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาแล้วก็เปิดทีวีคราวนี้จังหวะที่กำลังดูทีวีอยู่เนี่ย ก็ได้ยินเสียงร้องไห้เหมือนเดิมค่ะเสียงสะอึกสะอื้นจากห้องน้ำ คราวนี้นะก็เอ้า เสียงข้างห้องหรือเปล่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
ครับ
อ่ะก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ดูทีวีต่อไป
เออ
จนแนทจะเคลิ้มหลับค่ะ ตอนนี้ ไฟในห้องอะค่ะห้องน้ำค่ะ ซึ่งแนทเปิดไฟไว้ มันกลับดับพึบ
อืม ๆ
แนทก็เอ้า ไฟดับเหรอเอ้าแต่แอร์มันก็ยังเย็นอยู่นะ
ครับ
คราวนี้แนทก็เอาโทรศัพท์อะค่ะ
อ้าว อา
เปิดไฟฉายส่องดู คราวนี้เอ้า มันดับเฉพาะห้องน้ำ นายก็อ่านายก็ลองปิดสวิตช์แล้วเปิดใหม่คราวนี้มันติดค่ะ
อา ครับ
พอติดเสร็จปุ๊บ นายกลับเข้ามานอนใหม่ คราวนี้มันดับอีกค่ะ
อืม
ดับพรึบคราวนี้นายก็ว่าอ่ะมันไม่ใช่ละ แสดงว่ามันไม่ใช่ไฟตกหรืออะไรแล้ว
อืม
ค่ะคราวนี้ นายก็อ่าเราก็เริ่มกลัวแล้วมันคืออะไรกันมันแปลกๆเนาะ
ครับ
คราวนี้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาอะค่ะ ค่อยๆคลานออกมาจากห้องน้ำค่อยๆคลานนะคะ
โอ๊ย เออ
ใช่ค่ะค่อยๆคลานมา
ครับ
จนถึงเตียงนะ
อืม
เขาคลานมา แล้วเขาก็ตะโกนเสียงดังสุดเสียงนะคะ
ครับ
เขาก็พูดว่า ทำไมคุณไม่ช่วยฉัน
อา
ทำไมคุณเฉย คุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อืม
เขาแบบเกรี้ยวกราดแบบโอ้โหแล้วที่สะดุ้งเลยค่ะแล้วก็ แล้วก็บอกว่า
อ้อ
ถ้าคุณมาดีๆเนี่ยฉันจะช่วยคุณ แต่อันเนี้ย
อืม
คุณมาสภาพนี้คุณมาแบบ ให้ฉันไม่ได้นอนพัก แล้วก็พูดกับเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนได้โมโห แล้วก็บอกว่าถ้าคุณยังหลอกหลอนอย่างนี้คุณก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
นายจะไม่ทำบุญให้
ครับ
นายก็พูดอย่างนี้ค่ะบอกฉันจะไม่ทำบุญให้เธอ
ครับ
เธอเป็นอะไรก็เรื่องของเธอด้วยความที่โมโหค่ะ คือแบบกวนเราตลอด
อืม
พอคนเนี้ยพอนั้นหลับช่วงตีสี่ ยังไม่ทันไรเลยค่ะ
อา
และสะดุ้งตื่นตีห้าครึ่ง
ครับ
เพราะอะไรนะรู้เป้รู้ไหมคะ
อืม ไม่รู้ครับ
เขา ตอนแรกอะนายคิดว่าอะไรมันบังหน้า
อุ๊ย ครับโอ้ อ้อ ครับ
ปรากฏว่าพอแนทลืมตาขึ้นมา
ครับ
ผมยาวๆเขาอะค่ะเขาห้อยหัว เอาผมมาอยู่ตรงหน้าแนท
โอ๊ย อา
ใช่ค่ะแล้วก็พูดซ้ำๆว่ามึงจะช่วยกูไหมมึงจะช่วยกูไหม
อา
แค่นั้นค่ะแนทกรี๊ดเลย กรี๊ดเสร็จปุ๊บแนทไม่พูดเลยเลยค่ะ แนทรีบออกจากห้องนั้นเลย
ครับ
ออกมาแล้วก็วิ่งลงไป ปรากฏว่า ชั้นล่างค่ะ
อืม
หน้าเคาน์เตอร์ ไม่มีใครเลยค่ะ
อ้าว
คราวนี้นายก็ร้องเรียกพนักงาน ปรากฏว่าพนักงานเดินออกมาจากอีกห้องหนึ่ง
ครับ
เขาถามว่าคุณลูกค้าเป็นไรคะ
อืม
นายก็เลยบอกว่าคุณให้ฉันพักห้องอะไรเนี่ย คุณรู้ไหมฉันเจอกับอะไร พนักงานบอกว่าไม่มีนะคะเพราะว่ารีสอร์ทเนี้ยมันเป็นรีสอร์ทใหม่ค่ะ ก็เลยบอกว่าคุณอย่ามาโกหกว่าฉันเจอมาเนี่ย
อืม ครับ
นายก็พูดอย่างนี้แหละค่ะด้วยความที่โมโห ตอนนี้พนักงานบอกนะงั้นคุณลูกค้าใจเย็นนะคะ เดี๋ยวลูกคุณลูกค้านั่งอยู่พักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
อืม
นี่นะบอกว่าคุณต้องเล่าให้ฉันฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ใช่ค่ะคราวนี้พนักงานก็เล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่า ก่อนที่นายจะมาพักสักสองอาทิตย์อะค่ะ
อืม
มี แฟนกันเนี่ยค่ะ เขามาเที่ยวพักผ่อนคราวเนี้ย เขามาเปิดห้องแล้วคราวเนี้ยเขาอะทะเลาะกัน ผู้หญิงอะค่ะเขาจับได้ว่าผู้ชายอะนอกใจ
อืม
คราวนี้เขาทะเลาะกันแล้วเนี้ยเกิดยังไงก็ไม่ทราบค่ะ
ครับ
คือใน พอเราเปิดไปเนี่ยคือข้อมือผู้หญิงอะ เขากรีดข้อมือไป
อืม ๆ
แต่คราวเนี้ยพอศพอะค่ะ
ครับ
ขอโทษนะคะคราวเนี้ยตำรวจชันสูตรศพปรากฏว่าเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเองค่ะ
อืม
เขาถูกยิง
อืม
ใช่ค่ะถูกยิงเข้าที่ศีรษะ
ครับ
คราวนี้นะก็พอ พนักงานไล่ฟังปุ๊บ ทำไมมันตรงกับความฝันเรา
เออ ๆ
มันตรงแบบไม่น่าเชื่อ
ครับ
เพราะนายเป็นคนตอนนั้นน่ะคือบอกได้ตรงๆเลยว่า นายเป็นคนไม่เชื่อด้านนี้
อืม
ถามว่ากลัวผีไหมกลัว
ครับ
กลัวมากๆแล้วคราวเนี้ย พอพนักงานเล่าให้ฟังเสร็จเขาก็บอกว่าพี่อย่าบอกใครนะก็เลยบอกว่าไม่บอกค่ะ แต่ว่าน้องอ่ะจะต้องพาพี่
อืม
ขึ้นไปเอาของนะคะแต่เขาบอกว่ารอตอนเช้าได้ไหมพี่บอกได้ค่ะ
เออ ๆ ครับ
พอเจ็ดโมงแค่นั้นแหละค่ะพนักงาน ไม่ได้ไปแค่คนเดียวกันนั้นนะคะ
ครับ
เขาไปกันสามคนค่ะ
อา
รวมกันแล้วก็เป็นสี่ จังหวะที่เขาเห็นห้องเนี่ยค่ะ เขาสั่นกันค่ะ
ครับ
แล้วเขานั้นนะบอกว่า น้องน้องสั่นทำไม แล้วเนี้ย เพื่อนข้างๆเขาก็บอกว่า ใครเป็นคนเปิดห้องนี้ให้ลูกค้าพัก
อ้าว
แล้วก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งถามกันตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งโทษใครค่ะตอนนี้ไปเอาของในห้องฉันออกมาก่อน
เออ ๆ เก็บของก่อนเถอะ <chuckles> เออ
ค่ะแค่นั้นนะคะเขาก็รีบกันเลยนะคะแล้วบอกฉันไม่เข้าไปนะคุณสามคนเข้าไปเอง
ครับ
ใช่ค่ะเพราะเนี้ย เขาเปิดเขาเอาของนะเสร็จปุ๊บ จังหวะที่เขากำลังจะออกมา แนทได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นร้อง
อืม
ร้องไห้อีกแล้ว ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้น
ได้ยินคนเดียว
แล้วแนทก็บอกแนทก็นึกในใจว่า
อา
เดี๋ยวฉันอ่ะจะทำบุญให้
ครับ
แต่บุญอ่ะได้ถึงเธออ่ะขนาดไหนฉันไม่รู้หรอกเพราะเธออ่ะทำอย่างเงี้ยมากี่รายแล้ว
อืมอืม
มาหลอกมาหลอนเขา
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
คราวเนี้ยพอพนักงานได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นเขาวิ่งออกมาเลยค่ะ
เออๆ
เขาวิ่งออกมาเขาก็นายก็วิ่งตามค่ะ
อือฮึ
วิ่งลงบันไดเสร็จปุ๊บก็นั่งพักกัน
ครับ
คราวเนี้ยปรากฏว่า <coughs> พนักงานคนหนึ่งอ่ะที่ว่าเขาถามตอนแรกไงคะว่าใครเป็นคนเปิดห้องนี้
เออ
ให้ลูกค้าพัก
ครับ
คราวเนี้ยน้องคนที่เปิดเขาก็บอกว่าว่าพี่เขามาหาที่พักเนี่ยคราวเนี้ยมันเต็มแล้วเขาก็กำลังจะออกไป
อืม
เนี่ยก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีอยู่ห้องนึงแต่คราวเนี้ยน้องคนเนี้ยเขามาใหม่เขาไม่รู้ไงคะ
ครับ
ว่าห้องหมายเลขเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
อา
คราวนี้รุ่นพี่เขาก็เลยบอกว่าจำไว้ว่าห้องนี้เขาไม่เปิดให้พัก
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้คือเคยเปิดทิ้งไว้เนี่ยกลับกลายว่ามีคนอยู่ได้ไม่ถึงสองชั่วโมงเขาก็เพ่นแนบออกมาค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องกฎหมายเนี่ย
อืม
เห็นน้องเขาบอกว่าคนที่ยิงอะค่ะก็ถูกจับไปได้ค่ะ
อา เออ
กว่าจะตามตัวได้นี่ก็คือว่านานเหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ
กว่าเขาจะยอมรับสารภาพค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่เป้
เออ กลายเป็นเราไปอยู่ห้องนั้น โดยที่เขาปิดเอาไว้ แต่เหมือนเรา เราไม่ได้ไปคะยั้นคะยอกับเจ้าหน้าที่ กับพนักงานใช่ไหม?
ไม่ค่ะก็คือถ้าถามว่ามีที่พักไหมคะเพราะว่าจะมาพักแค่คืนเดียว
เออๆ เออ ครับเออไอ้
ใช่ค่ะ
ไอ้ ไอ้ประเภทที่บอกว่าเหลือห้องหนึ่งเนี่ยนะ เออ นะ เออ มันมันก็เข้าสเต็ปนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนอะนะครับ
ไม่ได้เป็นแบบ ใช่ค่ะ
แต่ใน ในเรื่องที่เราไปอยู่ในห้องนั้นน่ะ มันกลายเป็นแจ็กพอตที่เราไป ไปเจอะไปเจอเหมือนเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วกับสามีภรรยา ใช่เปล่า คู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่เขาทะเลาะกัน ไม่รู้สาเหตุ เอ่อ จากเรื่องความหึงหวงอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ ด้วยความบันดาลโทสะ
ใช่ค่ะพี่
ชายก็ แต่
ใช่ค่ะ
แต่ตอนที่เขาลงมือฆ่าเหมือนกับว่าเขาก็ เขาคิดไม่ทันนะ เพราะว่าการที่เขาใช้ปืน จบชีวิตแฟนตัวเองอะ มันก็โหมันมันก็รู้อยู่แล้วนะมันมันบาดแผลใช่ไหมแต่ตัวเองก็ยังใช้มีดในการไปกรีดข้อมือแฟนตัวเองเพื่อที่จะสร้างหลักฐานอีกมัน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 กลายเป็นว่าเหมือนเขาเขาเขาอาจจะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คิดไม่ถึงอะนะ <chuckles>
เขาคิดว่าเพราะว่าคือผู้หญิงคนเนี้ยเขาผมยาว
เออ เออ
ยาวสวยมากแล้วผมดำแบบดำสลวยอะค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งถ้าไม่สังเกตจริงๆอ่ะคือจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
เออแทนที่
แต่ครั้งเนี้ยเหมือนเขาไปชันสูตรศพอีกทีอ่ะ
อืมอืม
แล้วเนี้ยเขาเปิดผมเปิดอะไรเงี้ยเขา
แค่เออเออเออ
เห็นที่จ่อยิงขมับอะค่ะ
อ๋อ
เราถึงได้รู้ว่าอ๋อถูกฆาตกรรมคือไม่ได้กรีดข้อมือฆ่าตัวตายเอง
เออ แทนไม่ไม่รู้ว่าอันนี้คือไม่ไม่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแทนที่จะเอา
ค่ะ
เอาปืนนะที่ตัวเองนั่นน่ะ วางไว้ข้าง <chuckles> วางไว้ข้างผู้หญิงก็ก็คือมันก็จะง่ายกว่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะบางทีบางทีคนเราตกใจขาดสติก็ว่ากันไปแต่เรื่องนี้เราไม่ได้พูดถึงตอนณเกิดเหตุเรามาพูดถึงตอนที่คุณแนท
ใช่ค่ะ
เข้าไปอยู่ที่ห้องนั้นแล้วก็ไปเจอเรื่องราวต่างๆซึ่งถ้าเป็นพี่นะบอกได้เลยนะ เอาแค่เห็นเงาแวบๆในหางตาเนี่ย พี่ไม่กล้านอนแล้ว คนเดียวยิ่งไปคนเดียวด้วยนะ
ค่ะ
เออไปนอนในรถดีกว่าหรือว่าไปนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์หรือตรงที่มันมีเก้าอี้อยู่ตรงนั้นจะดีกว่า เออและ
อืม
ไอ้จังหวะที่เขาคลานมาเนี่ยโอ้โหถามจริงคุณแนทยังกล้าอยู่อีกเหรอ
ก็มันจำใจค่ะเพราะว่าเรามาต่างจังหวัดแล้วแบบ
<chuckles> เออ
แล้วเราก็เหนื่อยเพลียพักด้วยอะค่ะ
โอ้ เขา
ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะแต่ว่า
อืมกลัวดิ
อันข้างนอกมันน่ากลัวกว่าข้างในอะค่ะ
อ๋อเอานะ
มันอันมันความปลอดภัยมันมันดีกว่าค่ะพี่เป้
อืมอืมอืม
ถูกผีหลอกก็ยังดีกว่าเจอคนไม่ดีอะค่ะข้างนอก
เออเอา ครับก็ผีได้แค่หลอกใช่ไหม
ใช่ค่ะผีได้แค่หลอกค่ะ
เออ ครับเออเอาเอานะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะรีสอร์ทสยองนะคุณแนทนะ
ค่ะ
ก็จะวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณแนท
สวัสดีค่ะพี่เป้
สวัสดีครับ